วันนี้วันที่ สิบสอง ธันวาหกแปดนะครับ จู่ๆก็มี พายุหรือเปล่า เมฆมันเยอะมากนะครับ เป็นอุปสรรคต่อการทำบ้านดินของเราสุดๆ ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ทำนะครับ มันตกไปปล่อยๆผมก็รีบหาอะไรมาคุมดิน ของเรานะครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับผมเอา สังกะสี แล้วก็กระเบื้องมาคุม คุมได้เท่าที่คุมนะครับ เพื่อไม่ให้มันเปียกเพิ่ม แบบนี้ แย่จังบรรยากาศ อันนี้น้ำขังเลยครับเนี่ย ก็ สู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับช่วงนี้ บรรยากาศไม่ค่อย เข้าข้างเราเท่าไหร่ ถ้า ฝนพายุลูกนี้เปิดเมื่อไหร่ก็ ต้องเริ่มทำ